ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ มื้อนี้ก็จะพามา <coughs> กินคือเก่าครับ เป็นมาม่า <laughs> นึกยากครับ นึกยาก มาม่าครับ มาม่ารสหอยลายผัดฉ่าเนาะ กับผักหลายๆ อย่างครับ แล้วก็มีนี่ครับ กับแกล้มอีกอย่างหนึ่งคือ หนังหมูต้มหม้อปลาร้าครับ ไผเคยกินไหมครับ คอมเมนต์บอกเลยเด้อ ครับผม ก็จะมีนี่ครับ สองอย่างครับมื้อนี้ บ่ต้องเว้าหลายครับ เดี๋ยวกินนำกันเลยครับ <coughs> นี่ครับ เป็นมาม่าเนาะ ผัดหอยลายผัดฉ่า นี่ครับ ทำใหม่ๆ เลย กินแกล้มครับ นี่พริก พริกก็มีครับ ผัก ผักกาด แล้วก็หนังหมูครับ เอาเลยเด้อครับ บ่ให้เสียเวลาครับ อร่อยครับ อร่อย มีหน่อไม้นำครับ หน่อไม้ต้มครับ แซ่บๆ อร่อยครับ อร่อย มีพริกหยวกอีกอย่างหนึ่งครับ บรรยากาศก็เป็นทุ่งนาเด้อครับ ข้างหลัง เมื่อวานกับเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกเบิดคืนครับ เปียกชุ่มฉ่ำกำลังดีครับ อร่อยครับ พริกหยวกหวาน อร่อยครับ ก็มีนี่ครับ โอ้ หมูยอ ลวกเองครับ ต้มเอง ลองชิมครับ นี่ก็จะเป็นหนังหมูต้มหม้อปลาร้าด้วยครับ ใครเคยกินคอมเมนต์มาได้เลยครับ แต่ผมว่าอร่อยมากสำหรับผมครับ อยากกินบ่อยครับ กินตลอด อร่อยครับ อร่อยครับ อร่อย มาเลยครับ กินนำกันครับ นี่หนังหมูต้มครับ หนังหมูต้ม ลองชิมครับ อันนี้แม่ต้มครับ จะออกมันๆ มีกลิ่นปลาร้าหน่อยนึง อร่อยครับ อร่อย แต่ผมปรุงมาละ ก็ใส่พริก ใส่ผงนัวครับ ใส่ตามนั้นครับ เอามากินครับ มาม่าครับ ผมว่าเข้ากันดี <laughs> ครับผม คำใหญ่ๆ จักหน่อยครับ ว่าบรรยากาศก็คืออย่างที่บอกเลยครับ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกเบิดคืน หยุดไปได้พักหนึ่งก็ตกมาอีกครับ มันก็เลยเบิ่งแล้วชุ่มฉ่ำหน่อย แต่กำลังดีครับ มื้อนี้ก็ครึ้ม ฟ้าก็ครึ้มหน่อยเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็แซ่บครับ <laughs> มาม่าครับ หนังหมูต้มปลาร้าครับ แกล้มกับผัก ผักสดเนาะ นี่ ผักขม ผักกาด พริก อร่อยครับ อร่อย มีหน่อไม้ต้มนำครับ หน่อไม้ต้มก็บ่ขมนะครับ แบบอร่อยกำลังดีครับ แซ่บกำลังดี <coughs> บรรยากาศหน้าฝนเนาะ ก็เลยครึ้มๆ หน่อยครับ อ๋อ พริกเบิดแล้วครับ <laughs> เหลือหลายผักอยู่ นี่ครับ หน่อไม้ <laughs> กินปลา กินให้เบิดทุกอย่างครับ อย่าให้เหลือทิ้ง เหลือทิ้งเอามันจะบ่ค่อยดีครับ เอา อาจจะพอกินครับ ผมก็กินได้บ่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก่อนกินได้เยอะอยู่ เดี๋ยวนี้กินหลายบ่ค่อยได้ครับ ส่วนมากก็ชอบผักสด <laughs> ผักสดนี่ครับ อร่อย กะเฮ็ดมามื้อนี้ก็สามห่อเด้อครับ เบิดแล้วครับ <laughs> พอดีสามห่อ กินคนเดียวกำลังดีครับ หนังหมูต้มน้ำปลาร้าก็อร่อยเด้อครับ ลองเฮ็ดกันเบิ่งครับ ต้มใส่น้ำปลาร้าเลยครับ กินกับข้าวเปล่าฮ้อนๆ ก็อร่อยเด้อครับ หนังหมูอะครับ ลองเบิ่ง บ่ซั้นกับหมูสามชั้นครับ ผมว่าอร่อย เพราะผมกินอยู่ตลอดเด้อครับ แจ่วหมูผักก็เข้ากันครับ พอดีครับ เบิดพอดี อิ่มพอดี <laughs> บ่ต้องเหลือทิ้ง บ่ต้องเหลือนี่ครับ เอาแค่พออิ่มเฮาเนาะ กิน เหลือทิ้งก็บ่ดีเท่าใดครับ เอาแค่พอดีครับ ก็อร่อยครับ อร่อย ก็ถือว่าอร่อย กินอิ่มกำลังดีครับ สามห่อครับ เครื่องเคียงเนาะ อร่อยครับ อร่อย เป็นมาม่า มาม่าแห้งนะครับ หอยลายผัดฉ่า ผมคนเดียวสามห่อ เหมือนพอดีครับ กำลังดีครับ กินบ่อิ่มหลายครับ กำลังดี ก็ยังมีเหลือหนังหมูครับ <laughs> หนังหมูต้มปลาร้าไว้กินได้เวลาหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ กดไลค์เป็นกำลังใจกันเด้อ ขอบคุณครับ